คุณผู้ฟังครับ สบายดีกันไหมครับ เป็นยังไงกันบ้าง สอบกันเสร็จแล้วหรือยัง ใครบ้างที่กำลังเล่นเกมอยู่ในช่วงวันหยุดบ้าง เล่นเกมกันสนุกหรือเปล่า เข้าใจในเนื้อหาที่เกมจะสื่อไหม ถ้าไม่เข้าใจเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับ เราสามารถเรียนรู้ภาษาด้วยเรื่องเกมได้นะครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องการเรียนรู้ภาษาด้วยเกม การเล่นเกมนั้น เล่นเพื่อความสนุก เล่นเพื่อลดความเครียด และเล่นในเวลาว่าง และได้เพิ่มทักษะในการใช้ภาษาให้กับตัวของผู้เล่นด้วย นอกจากเรื่องของภาษาแล้ว วิดีโอเกมยังเป็นสื่อที่ช่วยให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ทักษะอื่นๆ ซึ่งนั่นก็คือ Life Skill แต่ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่เลือกเล่นเกมอะไร และต้องใช้ทักษะอะไรในการเล่นเกมนั้นๆ เช่น ทักษะในการคิด การทำงานกันเป็นทีมในเวลาเล่นเกมแบบ Multiplayer โดยเฉพาะถ้าเล่นกับเพื่อน รวมไปถึงจำนวนผู้เล่นเกมที่หลายคนมักจะคิดว่ามีแต่วัยรุ่นและเด็กผู้ชายเท่านั้น แต่จริงๆแล้ววิดีโอเกมถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับทุกคน ในปี 2018 นั้น มีการค้นพบว่าผู้หญิงเองก็เพิ่มขึ้นมาเป็นประชากรสายเกมเมอร์มากขึ้นเช่นกัน ถ้าหากผู้เล่นสนใจเนื้อหาของมันจริงๆแล้วล่ะก็ การเรียนรู้ก็จะเกิดผลก็ต่อเมื่อผู้เรียนสนใจ และตั้งใจรับฟังเนื้อหาของมัน แน่นอนว่าการเล่นเกมจะช่วยในสิ่งนั้นได้ ผู้เล่นเกมที่เล่นเกมและพยายามทำความเข้าใจกับเนื้อหาของมัน จะสามารถรับรู้ข้อมูลด้านภาษาได้ดีกว่า ก็เหมือนกับการที่เราสนใจและตั้งใจเรียนรู้อะไรบางอย่างอย่างจริงๆจังๆ เราจะเรียนรู้ได้ดีกว่าสิ่งที่ไม่ได้สนใจนั่นเอง ความโฟลว์ในการเรียนรู้ ความโฟลว์หรือลื่นไหล เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการเรียนรู้ เมื่อผู้เล่นสนุกกับเกม ซึมซับเนื้อหาย่อมเกิดความลื่นไหลในการเรียนรู้ มากกว่าเรียนด้วยสื่ออื่น ที่ผู้เรียนไม่ได้สนใจ เช่น ในห้องเรียน หรือในคลาสวิชาต่างๆ เป็นต้น การเรียนรู้ การตัดสินใจในด้านต่างๆ อย่างที่ทราบกันดี เกมในยุคนี้ที่ต้องใช้ภาษาในการเล่น จะมี gameplay แบบ choice ขึ้นมา เช่น The Witcher 3 Shadow of Mordor หรือแม้แต่เกมที่มีเนื้อเรื่องหนักๆอย่าง Walking Dead ผู้เล่นที่มีเกมจำพวกนี้จะเรียนรู้ทักษะการตัดสินใจและการใช้อารมณ์ไปในตัว แต่ถ้ามันจะออกมาดีและได้ผลมากจริงๆ จะต้องได้รับการชี้นำที่ถูกต้องด้วย และการตัดสินใจโดยมีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง คงบอกไม่ได้ว่าเกมใดที่ดีที่สุดในการเลือกใช้ที่จะมาฝึกภาษา แต่ในหลายประเทศมักจะเลือกเกมที่ไม่เน้นความรุนแรง และเป็นเกมที่มีคะแนนระดับ PEGI ซึ่งระบุอายุที่เหมาะสมของเกม อย่างเช่นเกม Minecraft แม้ว่าตัวเกมจะไม่เน้นภาษา แต่ก็มีส่วนช่วยในการเรียนรู้เป็นอย่างดี และ Fly เกมมือถือเมื่อปี 2015 ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เน้นการอ่าน การแปลให้เกิดประโยชน์ และอีกข้อที่หลายคนไม่ค่อยเชื่อกัน คือวิดีโอเกมก็มีบางเกมที่ราคาไม่ได้สูงลิบขนาดนั้น เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นแฟนเกมระดับ AAA ที่ยังไงราคามาตรฐานของมันก็อยู่ที่ 1,900 ถึง 2,000 บาท อยู่แล้วในขณะที่บางเกมก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันวางขายใน Steam หรือแพลตฟอร์มที่มีราคาโซนไทย เกมบางเกมก็จะถูกมากเลยทีเดียว จากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับคุณผู้ฟัง รู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ความรู้สึกหลังจากที่ฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับให้เสียงพากย์โดย ภาคิน จันทรัตน์